ครับก็จะเป็นโครงการทำงานของโครงงานตู้เสื้อผ้าอำนวยความสะดวกด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ตู้เสื้อผ้านี้นะครับจะมากับรีโมทอินฟราเรดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้จะทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ฟีเจอร์แรกการเปิดปิดประตูและจะมีสัญญาณทำงานเปิดเลยครับ จะมีเสียง buzzer ดัง2ครั้งนะครับ พร้อมกับประตูจะเปิดออกมา โอเคครับ ก็ในส่วนของในตู้นะครับจะมี DHT22 แล้วก็เครื่องปล่อยประจุลบ แล้วก็ PIR sensor นะครับ DHT22 ไว้วัดอุณหภูมิและความชื้นในตู้เสื้อผ้านะครับ ส่วนเครื่องปล่อยประจุลบ หรือว่า Ion Negative Generator เอาไว้ป้องกันเชื้อโรคหรือป้องกันเชื้อโรค ซึ่งตอนนี้นะครับในแอปพลิเคชันเนี่ยยังไม่ได้เปิดไว้เราจะเปิดไว้นะครับ โอเค ก็สามารถเปิดไว้ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็รีโมทนี้เนี่ยจะใช้สำหรับการปรับระดับราวนะครับ ซึ่ง จะได้ทำเป็นลูกศรขึ้นและลงไว้ ถ้ากดขึ้น ราวก็จะปรับขึ้น ตอนนี้มันสูงสุดอยู่นะครับ ถ้าปรับลงมา มันก็จะลงมาได้ตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยว จะลองกดดูนะครับ อันนี้คือกดลงนะครับ กดลงอยู่นะครับ ราวมันก็จะลงไปด้วยนะครับ กดขึ้นแล้ว กดขึ้นครับ อันนี้ขึ้นนะครับ ปล่อยมือ จับการปรับได้อิสระนะครับ ไม่มีการล็อกระดับแต่อย่างใดนะครับ ขึ้นสุดกับลงสุดได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ครับก็ตู้เสื้อผ้านี้นะครับ จะมีตัววัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ผมตั้งค่าไว้ว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า 20 หรือมากกว่า 35 จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Telegram ความชื้นถ้าต่ำกว่า 60 หรือมากกว่า 85 จะแจ้งเตือนเช่นกันนะครับ จะแจ้งเตือนแยกนะครับ อุณหภูมิความชื้นนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะมาทดสอบความชื้นแล้วกันนะครับ จะทำให้มันมากกว่า 85 นะครับ แล้วดูเครื่องนี้ว่ามันแจ้งเตือนผ่าน Telegram ไหมนะครับ ตอนนี้ 80 นะครับ กับ 30 นะครับ ปกตินะครับ ความชื้นขึ้น 82 ครับ 87 ครับผม นี่จะมีการแจ้งเตือน noti แบบนี้เลยครับ ถ้าเรากดเข้าแอปไปดู มันก็จะบอกนะครับว่าความชื้นเนี่ยมันผิดปกติที่เท่าไหร่นะครับ ตามแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ส่วน อุณหภูมิ นะครับ อันนี้ผม test ไปเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับอุณหภูมิผิดปกติที่เคย test มานะครับ ก็คือถ้ามากกว่า 40 มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เช่นกันนะครับ ความชื้นต่ำกว่า 60 ก็แจ้งเตือนเหมือนกันนะครับผม ก็จะทำการปิดตู้เสื้อผ้านะครับ เมื่อปิดแล้วเนี่ย LED ในตู้ก็จะดับไปด้วยนะครับ โอเค ฟีเจอร์สุดท้ายจะเป็นฟีเจอร์การหนีบ เดี๋ยวจะมาทดสอบไปดู ผมจะทำการเปิดประตูซ้ายให้ดูบ้างนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเปิดประตูซ้ายมาเนี่ย ราวเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราใช้ประตูด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ โอเค แล้วระบบกันหนีบเนี่ยมันจะเอาไว้กันหนีบมือของผู้ใช้งานนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคครับ เดี๋ยวจะมาลองกันหนีบนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน นี่ครับ เมื่อมีมือไปขวางเนี่ยจะหยุดการทำงานของมอเตอร์ชั่วคราว นะครับ นี่ครับ แล้วก็เมื่อไม่มีอะไรแล้วก็จะทำการปิดประตูกลับเหมือนเดิมนะครับ โอเค ฮาร์ดแวร์ก็การทำงานประมาณนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ก็ในแอปพลิเคชันดังกล่าวครับ สวัสดีครับ